หมาปล่อยเหรอ นี่นี่นี่เร็วเร็ว
มันตามผมแล้วแหละตอนเนี้ย เอากินน้ำไหมเอากินน้ำก่อนคุณพี่ กินน้ำก่อน ดูนี่ เร็วๆ มานี่มานี่
ให้มันนั่งหน้าโรงพัก
อืม
แล้วก็ถ่ายติดป้าย
มานี่
อืม
โต้ออกไปก่อน เดี๋ยวเขางงว่าตัวไหนตัวไหน
สงสัยติดติดแล้วพี่แล้วผมดูแล้วติดแล้ว
ต้องเอาอาหารให้มันนะโอ้
อืม กินกิน โอ้โหหิวใหญ่เลย
ลูกกูยังให้กินเองนะนี่กูต้องแกะป้อน
รอ ให้คนละขาเลย
กินกระดูกได้เหรอ
ได้แต่มองว่าทำไมเขารัก
ไอ้โชคไม่กล้าแล้ว โอเคไม่งั้นจับ
นี่ดู
นั่งลง นั่งลง ซิ Go home Go home
ดูแล้วน่าจะเป็น คอยเฝ้าโรงพักแล้วล่ะ
โอ้ยโรงพักไม่มีใครกล้า
แจ้งอะไรยังไงฮะสุนัขตัวเนี้ย
คือแจ้งไปทางผ่านสภใช่ไหม
ผ่านสารวัตร
อืมแล้วเราเขาว่าไงฮะตอนรับแจ้งมา
แจ้งว่ามีหมาหลงมาหรือว่าใครเอามาปล่อยไม่รู้
ห้ามัด มา
มันจะ มีป้าคนเหนือเขาจะเข้าบ้านเข้าไม่ได้แล้ว
อ๋อเป็นเป็นเนื้อที่บ้านเขา
อ่าแล้วเขาก็
ที่สวนเขา
อืม เขาก็เลยแจ้งมาทางเราอีกทีหนึ่ง
เขาแจ้งมาทางเราทางสายตรวจก็ไปดูด้วยกันก็เลยนำมาไว้ที่โรงพัก
ไปดู ตอนนี้เราจะอ่า จะเอาไว้ที่นี่ก่อน
ก็เอาไว้ที่โรงพักก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยประกาศหาเจ้าของ
ฮะ ถ้าใครเป็นเจ้าของก็ให้มารับได้ที่นี่นะ
ให้มาติดต่อได้ที่สภ.ชัยพฤกษ์
อ่า
จังหวัดนนทบุรีครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ